เราอยู่กันที่สนามลูกอีสานสเตเดียมนะครับตั้งอยู่ถนนโพแก้วนะครับย่านลาดพร้าวนะครับสนามแห่งนี้เป็นสนามผู้เล่น สิบเอ็ด คนนะครับเลือกใช้เป็นไฟโปรสเตเดียม แปดร้อย วัตต์ติดตั้งที่สนามแห่งนี้ครับต้องขอขอบคุณลูกค้าครับที่ไว้วางใจเลือกใช้ไฟโปรสเตเดียม แปดร้อย วัตต์จากร้าน LEDMASTER นะครับในการติดตั้งเสริมนะครับในการส่องสว่างสนามแห่งนี้นะครับสนามแห่งนี้จะมีโคมไฟเดิมอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเนื่องจากเป็นโคมรุ่นเก่านะครับที่กินไฟมากและก็ให้ค่าความสว่างน้อยนะครับแสงที่ออกมาจึงไม่เพียงพอต่อการใช้งานในสนามนะครับ ทางเราจึงได้มีการแนะนำให้ลูกค้าใช้เป็นรุ่นโปรสเตเดียม แปดร้อย วัตต์ในการติดตั้งเสริมนะครับโดยลูกค้าเอาไปติดเสาสูง สิบห้า เมตรนะครับติดเสริมเข้าไปทั้งหมด สิบสอง ดวงนะครับแล้วก็ทำให้ค่าความสว่างในสนามนั้นเพิ่มขึ้นมากๆเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เพียงพอต่อการใช้งานนะครับสนามแห่งนี้เป็นสนาม สิบเอ็ด คนนะครับก็จะมีลูกค้ามาใช้บริการ ทุกวันเลยนะครับโดยส่วนใหญ่ก็จะใช้บริการช่วงกลางคืนนะครับตั้งแต่ หกโมงไปจนถึง สี่ทุ่ม ห้าทุ่มเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นแล้วส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นตอนกลางคืนและต้องเปิดไฟในการเล่นด้วยนะครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศมุมสูงนะครับพอติดตั้งแล้วก็ปรับค่าแสงออกมาแล้วนะครับก็เป็นที่น่าพอใจมากๆนะครับแสงสว่างสว่างมากนะครับแล้วก็ค่าลักในสนามนั้นเพิ่มขึ้นถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับจากเดิมนะครับที่ค่าลักอยู่ที่ไม่ถึงร้อยนะครับก็สนามแห่งนี้ครับพอปรับปรุงแล้วก็ได้ค่าลักออกมาถึง หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย ลักเลยนะครับซึ่งเหมาะแก่การซ้อมและก็เหมาะแก่การทำเป็นสนามให้เช่านะครับ จุดเด่นของเจ้าตัว Pro Stadium แปดร้อย วัตต์เลยนะครับด้วยคุณสมบัติเด่นนะครับก็คือค่าลูเมนอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูเมนต่อวัตต์เลยนะครับแล้วก็เพราะฉะนั้นแล้วพอคูณ แปดร้อย วัตต์ออกมาครับจึงให้ค่าความสว่างอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น ลูเมนเลยแล้วก็ด้วย body ของตัวโคมครับเป็น body อลูมิเนียมจึงแข็งแรงทนทานเหมาะกับทุกสภาพอากาศนะครับทนแดดทนฝนทนฝุ่นนะครับใช้งานภายนอกได้ยาวๆเลยนะครับแล้วก็ความสว่างสูงการกระจายแสงสม่ำเสมอทั่วสนามครับแสงคมมองเห็นลูกฟุตบอลชัดเจนทนทานต่อการเปิดปิดบ่อยแล้วก็มีกันไฟกระชากด้วยนะครับถึง สี่ เค วี เอ นะครับแล้วก็สนามดูพรีเมียมขึ้นทันทีเลยนะครับลูกค้ากลับมาใช้บริการซ้ำนะครับเพราะว่าเล่นสบายไม่แยงตานะครับเปิดไฟแล้วก็ติดปุ๊บไม่กระพริบนะครับพร้อมใช้งานได้ทันทีไม่ต้องวอร์มหลอดนะครับ ทีมช่างติดตั้งง่ายปรับมุมได้แม่นยำนะครับด้วยตัวน็อตนะครับในการปรับองศาได้แล้วก็ขาแข็งแรงสนามดูปลอดภัยชัดเจนครับลดอุบัติเหตุในการแข่งขันขึ้นนะครับ เปลี่ยนโคมไฟใหม่เท่ากับเปลี่ยนภาพลักษณ์สนามจากสนามธรรมดาเป็นสนามที่ใครๆก็อยากมาเล่นเพราะว่าไฟส่องสว่างมากแล้วก็ที่สำคัญครับเราลงทุนกับสนามไปแล้วนะครับลงทุนไปหลายบาท เรายอมลงทุนอีกนิดนึงนะครับเพื่อให้ไฟนั้นส่องสว่างคุณภาพดีแบบนี้นะครับนี่จะเห็นว่าด้านหลังของผมนะครับไฟส่องสว่างมากๆนะครับแล้วก็แสงสว่างเพียงพอต่อการเตะต่อการซ้อมของผู้เล่นนะครับ ออกแบบและติดตั้งไฟสนามฟุตบอลได้มาตรฐานครับ เข้าดูหน้างานจริงพร้อมทีมงานมืออาชีพติดตั้งไฟสนามฟุตบอล สิบเอ็ด คน ใช้โปรสเตเดียม แปดร้อย วัตต์ครับ แสงคมไม่แยงตาเตะกลางคืนสบายภาพสวยแข่งขัน